ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวานันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพอสอเกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับดูดวงโฮลา่าปานยิมม้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้และรวมไปถึงจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทําให้คนหนึ่งนั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้วันนี้สบายใจดีครับถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสาหรับคนหนึ่งเลยนะครับ วันนี้คุณสองมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวช่วไม่ไดีเกิดขึ้นและจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เพราะแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทําให้คุณสองนั้นเหนื่อยใจงุนงงใจไม่ได้หลังใจขอให้คุณสองมีสติเยอะๆนะครับให้รับครับใส่เสื้อสีเหลืองหรือดําใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดําใส่น้ําหอมออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนิ้วล้อยนําเกลือนพก้าวางบนโต๊ะทางานตัดปลายผมอยู่เล็บมือเล็บเท,ท้าถิงอ่องนอกโรัพยบาทจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ Terima kasih. วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและมีโอกาสจะได้โชคลาภของก้ันของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ถ้าเกิดคุณสามมองข้ามผ่านเรื่องที่กงังวลหรือจิตใจที่หมน่นหมิดได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสําหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้คุณสี่มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ไดีเกิดขึ้นในวันนี้และจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสี่รับผิดชอบอีกด้วยขอให้คุณสี่ระม,มัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ขอให้มีสต,ติตั้งรับนะครับเคล็ดลับครับคุณสี่ ใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนางนำเกลือนโปกา้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าถึงออกนอกโรบาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ5จะมีบริวารคนรักคุณสว่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทําให้คุณหนั้นสบายอกสบายใจมีเสียงหัวเราะอ,อารมณ์ดีบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหรับผิดชอบจะรับเรื่องผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณ5เลยละครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องคุนสวนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณหกทำให้คุณหกุญหงิดไม่ได้หนังใจเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งและจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหกรับผิดชอบขอให้คุณหกระมัดระวังดีๆด,ด้วยนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักอาจจะไม่ลงตัวบ้างในวันนี้ขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณหกใส่เสื้อสีขาวใส่เครื่องประดับสีเงิน,เง,นเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออรา่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้ นิ้วกลางนําเกลือน้ำปาก้าวางบนโต๊ะทาง,งานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ ันนี้คุณเจ็ดจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนําเสียงหัวเราะมาให้กับคุณเจ็ดอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึง่งสําหรับคุณเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้คุณแปดจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณแปดทำให้คุณแปดเครียดงดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้มีสติเยอะๆนะครับแข็รัรครับคุณแปดใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณก้าจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าแต่ก็จะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณก้าเลยละครับ วันนี้คุณสูรจะวุ่นวายมากๆกับคนรับข้างคนรับตัวโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คนสูญนั้นวุ่นวายใจเหนื่อยใจงงงีดใจและไม่ได้ดังใจขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณสูญใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมออร่ามตราใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ